ลู่วิ่ง AMURO รุ่น แปดร้อย เอ็กซ์ แอล โครงสร้างขนาดใหญ่แข็งแรงทนทาน มีมอเตอร์ขนาด ห้า แรงม้า พื้นที่วิ่งกว้าง ห้าสิบหก เซนติเมตร และยาว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร มีขอบพักเท้าขนาด แปด เซนติเมตร รับน้ำหนักผู้เล่นได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโล ภายในเป็นลู่วิ่งสองชั้น มาพร้อมระบบรับแรงกระแทกโช้คคู่ใต้ไม้กระดาน หน้าจอใหญ่ฟังก์ชันครบ ปรับความเร็วและความชันด้วยคันโยก สามารถปรับความเร็วได้สูงสุดถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับความชันได้สูงสุดถึง สิบห้า ระดับ มีแถบวัดค่าชีพจรหัวใจ วิ่งบนสนามออนไลน์ได้ด้วยการเชื่อมต่อแอป Zwift ผ่านระบบบลูทูธ มี สิบสอง โปรแกรมวิ่งสำเร็จรูป และเซตโปรแกรมวิ่งเองได้ถึง สาม โปรแกรม สามารถสั่งการผ่านแอปได้โดยสแกน คิว อาร์ Code ตรงหน้าจอ มีช่องหยอดน้ำมันหล่อลื่นสายพาน และเป็นระบบหล่อลื่นสายพานแบบอัตโนมัติ มีระบบ Safety Key และยังสามารถพับเก็บได้